คุณผู้ฟังครับเราอยู่ด้วยกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรมน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ติดตามรับฟังผ่านทางวิทยุออนไลน์ได้ด้วยครับที่ เอ็น ยู เรดิโอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และนอกจากนั้นครับเรามีช่องทางของเราในส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆรวมถึงเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้กันด้วยผ่านทาง Facebook Fanpage ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็ช่อง YouTube เอ็น NURADIO นั่นเองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้มีโอกาสติดตามรับฟังรายการของทางสถานีนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับคณาจารย์วิทยากรจากหลากหลายภาคส่วนนะครับภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็วันนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวนะครับที่วันนี้เนี่ยนะครับเราก็ติดต่อไปที่ทางคณะของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับท่านอาจารย์ก็ให้คำแนะนำกันมานะครับก็คือทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นินนาถราชประดิษฐ์นะครับได้ให้คำแนะนำบอกว่ามีผลงานที่ได้รับอนุสิทธิบัตรนะครับแล้วก็เป็นผลงานของ เดิมเนี่ยนะครับเป็นนิสิตปริญญาโทนะฮะมาได้ทำอนุสิทธิบัตรในส่วนนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรียนอยู่ในระดับปริญญาเอกคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรกันด้วยนะครับเรากำลังพูดถึงน้องวิรากรมีบุญนะวันนี้มีบุญสองคนมาอยู่ในรายการนะครับต้อนรับคุณวิรากรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาววิรากรมีบุญนะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกนะคะ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะเป็นอาอาจารย์นินนาถนะคะ
ครับ
ราชประดิษฐ์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในการทำวิจัยค่ะ
ครับนะฮะในส่วนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามรับฟังกันนะครับเพราะผลงานนี้เนี่ยนะครับจากที่เราทราบมาคือชุดตรวจสอบแล้วก็ป้องกันอันตรายจากการรั่วไหลของแอมโมเนียนะครับผลงานที่ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องของชุดตรวจสอบแล้วก็ชุดป้องกันต่างๆเหล่านี้เนี่ยคงจะต้องรบกวน คุณวิรากรครับพูดถึงเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเรื่องของแอมโมเนียแอมโมเนียเนี่ยนะครับอันนี้คืออะไรแล้วถ้าหากว่ามันไม่มีชุดตรวจสอบพวกนี้แล้วมันเกิดการรั่วไหลเนี่ยนะครับมันจะมีผลอะไรกันบ้างมันน่าจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะสำหรับแอมโมเนียนะคะแอมโมเนียค่ะเป็นก๊าซไม่มีสีค่ะแต่ว่าจะสังเกตง่ายๆคือเขามีกลิ่นฉุนรุนแรงค่ะนิยมใช้ในอุตสาหกรรมหลายๆอย่างเลยค่ะอย่างเช่นอุตสาหกรรมการเกษตรพวกกลุ่มปุ๋ยนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่นำมาใช้เลยคืออ่าอุตสาหกรรม ทำความเย็นค่ะหรือว่าเป็นตัวสารทำความเย็นอย่างเช่นในตัวห้องเย็นนะคะห้องเย็นแช่แข็งโรงงานผลิตไอติมโรงงานผลิตน้ำแข็งเป็นต้นค่ะ
อืม
ซึ่งของตัวมุกเองนะคะก็เป็นโรงเป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำแข็งค่ะซึ่งเราสนใจในเรื่องแอมโมเนียค่ะเพราะว่าตัวแอมโมเนียเนี่ยพอเกิดการรั่วไหลค่ะก็ค่อนข้างจะอันตรายต่อพนักงานเองและก็ตัวของช่างซ่อมบำรุงเองด้วยค่ะก็เลย
อืม
สนใจที่จะทำชุดป้องกันแอมโมเนียค่ะ
อืมครับในเรื่องของการรั่วไหลอะไรต่างๆของแอมโมเนียนี้เนี่ยจากที่ผ่านๆมาจากที่เราไปทบทวนดูข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้ครับมันมันรั่วไหลมาจากปัญหาอะไรยังไงบ้างอะครับ
จริงๆก็พอ แอมโมเนียค่ะยิ่งเจอสภาพอากาศประเทศไทยที่ค่อนข้างร้อนเนี้ยค่ะการกัดกร่อนท่อก็จะสูงทำให้ถ้าท่อที่มีอ่าเวลาที่ระยะเวลานานแล้วหรือว่าไม่ได้ซ่อมบำรุงเนี้ยค่ะหรือบริเวณรอยต่อของท่อของวาล์วเนี้ยค่ะทำการเชื่อมไม่ดีเงี้ยค่ะก็จะเกิดเกิดรอยรั่วทำให้แอมโมเนียรั่วไหลกัดกร่อนออกมาได้ค่ะ
อืม อืมนะฮะนั่นก็เป็นสาเหตุที่มันมีโอกาสทำให้เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วเกิดขึ้นแล้วอย่างที่คุณวิรากรบอกไปมันก็มีผลกระทบกลับมานะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็เลยต้องถามก่อนนะครับก่อนที่เราจะมีพูดถึงชุดตรวจสอบของเราเนี่ยคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขามีชุดตรวจสอบหรือว่าป้องกันอันตรายจากการรั่วไหลของแอมโมเนียอะไรเหล่านี้อยู่แล้วไหมครับ
จริงๆก็มีค่ะ จะมีเป็นอ่าเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับก๊าซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยค่ะอ่าด้วยอาจจะมันถ้าเป็นของโรงงานผลิตน้ำแข็งโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
มักจะเป็นองค์กรที่เป็นค่อนข้างท้องถิ่นนิดนึงค่ะ ด้วยโรงงานผลิตน้ำแข็งเนี่ยเน้นเครือข่ายที่อยู่บริเวณใกล้ๆด้วยระยะเวลาขนส่งด้วยการที่น้ำแข็งละลายอะไรเงี้ยค่ะทำให้องค์องค์กรเนี่ยมักเป็นองค์กรขนาดเล็กอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยี
อืม
การตรวจจับแอมโมเนียที่ครอบคลุมขนาดนั้นค่ะ
อืม
ก็จะมีแค่ ตัวตรวจสอบก๊าซที่ อาจจะขึ้นสีเวลามีแอมโมเนียรั่วไหลหรือได้กลิ่นเอาหรือคนงานหรือช่างก็ใส่ชุดป้องกันเอาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่มีแบบว่าที่การติดตั้งชุดที่ป้องกันอันตรายได้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็
อืม อืม อืม
ปลอดภัยสูงเงี้ยค่ะ
อืมครับแล้วก็เรื่องของชุดตรวจของเราเนี่ยนะครับหรือแล้วก็ชุดป้องกันอันตรายของเราตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจากทั่วไปยังไงในส่วนของคุณวิรากรเองทำเองเลยไหมหรือว่าเราพัฒนาอะไรยังไงบ้างอะครับ
จริงๆอ่าตัวตัวที่คิดมาค่ะคือเราก็ใช้ของที่มีอยู่แล้วแต่เราเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปค่ะอย่างแรกคืออ่าปกติแล้วจะมีการตรวจจับก๊าซแอมโมเนียอยู่แล้วแต่เรา เลือกจุดที่มีความเสี่ยงมากขึ้นค่ะช่วงบริเวณรอยต่อช่วงที่มีความดันสูงของเครื่องอุปกรณ์เครื่องน้ำแข็งค่ะแล้วก็เราก่อนที่เราจะไปตรวจสอบแอมโมเนียเราจะตรวจสอบเรื่องความดันบริเวณ
อืม
คอมเพรสเซอร์ก่อนค่ะเพราะว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยถ้าแรงดันผิดปกติเนี่ยค่ะยังไงการรั่วไหลของแอมโมเนียโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้แน่นอนเลยค่ะ
อืม อืม
และถ้าเราตรวจสอบที่เรื่องความดันก่อนกว่าจะมีการรั่วไหลของแอมโมเนียก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งค่ะหลังจากที่มีเซ็นเซอร์ของแอมโมเนียเสร็จปุ๊บจะส่งไปที่การที่โทรศัพท์หรือว่าที่การแจ้งเตือนของโรงงานค่ะแล้ว ก็จะส่งสัญญาณนะคะให้คนงานไปที่จุดรวมพลคือจุดบริเวณที่ไกลจากก๊าซแอมโมเนียรั่วไหลแล้วก็เราจะมีระบบระบายอากาศค่ะที่จะช่วยทำให้แอมโมเนียฟุ้งกระจายออกแล้วก็ลดความเข้มข้นในบริเวณนั้นไปค่ะ
อืม อืมครับคือตรงนี้เบื้องต้นที่ทางคุณวิรากรบอกไปคือที่อ่าที่ที่ที่บ้านของคุณคุณวิรากรเนี่ยคือมีเป็นโรงงานผลิตน้ำแข็งอยู่นะครับในพื้นที่ของเราตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าของเราเนี่ยก็คือใช้ชุดทดสอบนี้ชุดตรวจสอบนี้เนี่ยไปใช้กับในโรงงานของเราทั้งหมดเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงๆก็เป็นคล้ายๆค่ะแต่อาจจะยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตามที่อนุสิทธิบัตรค่ะก็คือ
อืม อืม
ระบบก็คล้ายๆกันคือเราจะมีตัวตรวจจับแล้วก็มีตัวพัดลมระบายอากาศเพื่อเป่าออกให้แอมโมเนียค่ะกระจายเร็วที่สุดเท่าที่เท่าที่ทำได้แล้วก็เมื่อไหร่ที่ความเข้มข้นแอมโมเนียปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะเขาเราเราถึงให้ช่างเข้าไปตรวจสอบเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับ
ใช่ค่ะ
จากที่เราได้จดอนุสิทธิบัตรตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ คือกว่าที่เราจะได้จดเนี่ย เรา เราได้มีการดำเนินงานในการพัฒนาร่วมกับภาคส่วนไหนกันบ้างไหมครับ
จริงๆก็อาจจะยังไม่ได้พัฒนาต่อเป็นชุดสมบูรณ์ค่ะแต่ก็มีเครือข่ายที่เป็นอ่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะที่ที่มุกอยู่ด้วยแล้วก็มีสมาคมของโรงงานผลิตน้ำแข็งค่ะเขาก็จะรู้ว่าทำตัวอนุสิทธิบัตรตัวนี้ขึ้นมาค่ะเพราะว่าเอ่อข่าวแอมโมเนียรั่วไหลของโรงน้ำแข็งเฉพาะโรงน้ำแข็งเลยค่ะมีแทบทุกปีเลยค่ะแล้วก็มีหลายๆที่เกิดแล้วแล้วพอเกิดขึ้นปุ๊บก็ต้องสั่งปิดเพราะว่ามันมีความปลอดภัยมันต่ำเนี่ยค่ะแล้วก็เกิด
อืม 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 อืม
เกิดอันตรายต่อพนักงานค่อนข้างเยอะเป็นวงกว้างด้วยค่ะ
อืม ครับ ถ้าเรากลับมาดูที่โรงงานของคุณวรากรเองเนี่ย คือ เอ่อ หรือแม้กระทั่งในส่วนของโรงงานอื่นๆ หากว่า เอ่อ เขาจะมีใช้ในส่วนนี้เป็นต้นแบบจากที่เราได้จดอนุสิทธิบัตรไปเนี่ย คือแบบพวกค่าใช้จ่ายอะไรในเบื้องต้นเนี่ยมัน มันแบบค่อนข้างจะสูงไหมอะไรยังไงไหม
จริงๆด้วยที่มุกออกแบบกับอาจารย์จะใช้ตัวเซ็นเซอร์หรือตัว วัดความดันอะไรเงี้ยค่ะราคาไม่สูงเลยค่ะ
อืม
เพียงแค่ว่าจะเพิ่มส่วนของระบบระบายอากาศเข้าไปเพิ่มเพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะทำให้ออกชุดที่ออกแบบออกมาอะค่ะต้นทุนไม่สูงมากแล้วก็ อาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่อ่าใช้ต้นทุนสูงจนเกินไปเพื่อให้ผู้ประกอบการที่เป็นองค์กรท้องถิ่นเนี้ยค่ะสามารถเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้ค่ะ
อืมอืม อืมครับเอ่อด้วยชุดทดสอบต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อหรือแม้กระทั่งการป้องกันอันตรายเหล่านี้เนี่ยคือกว่าที่เราจะได้อนุสิทธิบัตรตรงนี้มาเนี่ยมันต้องผ่านแบบว่า ลองมาซ้อมแผนหน่อยไหมว่าเออมันเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็มาใช้ตัวนี้ไปช่วยแล้วผลเป็นยังไงเราถึงขั้นตามกระบวนการขั้นตอนขนาดนั้นเลยไหมครับ
อ่าใช่ จริงๆอ่าแอมโมเนียรั่วอย่างเงี้ยค่ะตามตามโรงงานที่ที่เคยเกิดข่าวหรือว่ามีข่าวการรั่วไหลเงี้ยค่ะเราก็อาจจะมีรู้จักกับทางโรงงานบ้างเราก็ไปสอบถามด้วยค่ะแล้วก็ดูแนวทางว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นรูปแบบประมาณไหนให้มันไม่ต้องเอ่อเยอะครอบคลุมเยอะเกินไปหรือว่าพอดีพอดีกับการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เราก็มาดูว่าสิ่งที่ควรจะมีคืออะไรก่อนที่จะเกิดการรั่วไหลหนึ่งความดันต้องผิดปกติค่ะ อย่างที่สองคือเมื่อไหร่ที่มีการรั่วไหลปุ๊บเกินระดับที่คนเข้าไปได้เงี้ยค่ะเราถึงจะให้เกิดการอพยพขึ้นพออพยพขึ้นปุ๊บพอมีการระบายอากาศเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งถ้าถ้าเกินเหนือกว่านี้ค่ะก็ต้อง ติดต่อทางทางอาจจะเป็นทางดับเพลิงทางอะไรอย่างนี้แทนมากกว่าค่ะก็เป็นการควบคุมเบื้องต้นแต่ว่าถ้า
อืม อืม
ตรวจสอบอยู่เป็นประจำเงี้ยค่ะตรวจสอบอุปกรณ์อยู่เป็นประจำเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
อืมนะครับทีนี้ต้องมาถามถึงเรื่องของประสบการณ์นะครับในส่วนของเราแต่เดิมเนี่ยเราเป็น โดยปกติแล้วคือในช่วงที่ผ่านมาเรียนปตรีที่มนเรศวรไหมครับหรือว่าเรียนจากที่ไหนมา
ปตรีมุกไม่ได้จบวิศวะโดยตรงค่ะจบวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะแต่ว่าพอเรียนจบมาแล้วก็กลับมาทำที่บ้านค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม อืม
<laughs> ก็เลยได้มีโอกาสมาเรียนปโทค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นินนาที่รับค่ะเพราะว่าพอจบไปตรงสายอะโอกาสที่จะได้เรียนต่อเนี่ยก็ค่อนข้างยากค่ะอาจารย์นินนาก็รับไปดูแลแล้วก็
ปโท อืม อืม
ให้ความรู้จนเราพัฒนาโรงงานตัวเองไปได้เยอะมากเลยค่ะ
อืมครับแล้วก็พอเราเรียนแล้วนะครับแล้วก็ไปพัฒนาโรงงานอะไรต่างๆแล้วทีนี้เนี่ยต้องมาเจอกับการจดอนุสิทธิบัตรตามพวกหลักวิชาการหรือตามข้อกำหนดอะไรต่างๆเหล่านี้ประสบการณ์แรกเรารู้เรารู้สึกงงรู้สึกแบบไปไม่ถูกอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อืม จริงๆก็เหมือนกับว่าเอ๊ะการการการที่เราคิดออกมาได้แล้วเราจะทำยังไงต่อให้ให้ให้มันเกิดผลเนี่ยค่ะ
อืม
ก็อาจารย์ก็แนะนำว่าจดอนุสิทธิบัตรดีไหมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็มันยังไม่มีใครทำด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็มาดูในเรื่องการจดอนุสิทธิบัตรก็ในตอนแรกเราก็เราจะเขียนยังไงให้เขาเข้าใจเราจะต้องใส่วิชาการยังไงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะช่วยแนะนำทั้งเรื่องเซ็นเซอร์ค่ะเรื่องอ่ารูปภาพที่จะสื่อสารไปให้เข้าใจง่ายค่ะแล้วก็เรื่องระบบระบายอากาศเนี้ยค่ะว่าจะทำเป็นยังไงให้ให้มันตอบโจทย์กับการรั่วไหลมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะการระบายอากาศของแอมโมเนียมากที่สุดค่ะ
อืม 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 อืมครับ อืม ครับพอเราเขียนได้แล้วอะไรต่างๆเหล่านั้นขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปยื่นอะไรยังไงอีกไหมครับ
จริงๆก็ทางคณะวิศวะค่ะ
อืม
จัดการให้หมดเลยค่ะเพราะว่าเราส่งแบบรูปแบบข้อถือสิทธิไปให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ่าทางคณะก็จัดการดูแลให้ต่อแล้วก็มีแก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนก็จะทางคณะส่งกลับมาส่งครั้งเดียวเองค่ะหลังจากนั้นก็รออนุมัติแล้วก็ได้เลยค่ะ
อืมครับอยากจะขอบคุณใครที่ช่วยแบบดูแลเป็นอย่างดีตรงนี้
ก็ขอบคุณอันดับแรกก็ต้องขอบคุณอาจารย์ดินนาถราชประดิษฐ์มากเลยค่ะแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะที่ช่วยให้อนุสิทธิบัตรนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ได้รับทรัพย์สินทางปัญญาด้วยค่ะมันก็เป็นอันแรกเลยที่ทำแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่าเราไม่ได้จบโดยตรงเราก็ค่อนข้างจะกังวลอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็อยากทำอะไรให้มันให้ให้เกิดผลประโยชน์กับกับทางมอมากที่สุดด้วยแล้วก็เกิดผลประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดค่ะ
ครับจากที่คุณมุกได้บอกไปเนี่ยนะครับคือเรื่องของการที่เราไม่เรียนไม่ตรงสายแล้วก็ต้องมาเรียนอีกแนวทางหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ครับคือเรามีวิธีในการปรับตัวนานไหมครับกว่าจะปรับตัวได้อะไรต่างๆหรือว่าแรงบันดาลใจที่มันแบบทำให้เราแบบผ่านพ้นมันมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆก็พอเรา พอเรามาทำจริงเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยแหละค่ะทำให้แบบเรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเป้าหมายแล้วว่าเราจะเรียนปอโทไปทำอะไรปอเอกไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้คุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์น่าจะเห็นว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกัน
อืม
แล้วการเรียนปีแรกของโมก็คือยากมากก็คือเรียนเรียนทั้งวิชาการใหม่เรียนระบบทำความเย็นใหม่น้ำแข็งออกมาเป็นก้อนๆได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะโมต้องรู้ทั้งหมดก่อนที่จะเรียนจบปโทมาได้ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ในความเป็นจริงก็คืออย่างที่เราคุยกันทางหลังไมค์เนาะก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันตรงนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วในในส่วนของญาติพี่น้อง
ค่ะ
ของคุณมุกของคุณวิดากรเองเนี่ยคือก็ทำโรงงานน้ำแข็งมามากกว่าห้าสิบปีคือตอนนั้นเราคือเราไม่ได้มีการมองถึงสิ่งที่มันมันมันอยู่ใน ญาอยู่ในเครือญาติของเราเลยใช่ไหมเราคือเรามองข้ามตรงนั้นไปเรามองเพียงแค่ว่าเราจะเอาอะไรดีอะไรอย่างนี้เราไม่ได้มองถึงสิ่งที่เรามีอยู่ใช่ไหมเราถึงกังวลใจอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อจริงๆด้วยธุรกิจโรงน้ำแข็งค่ะส่วนใหญ่ถ้าทำมาตั้งนานแล้วส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจกงสีค่ะพอเป็นกงสีปุ๊บเราตัวเราเองก็กะว่าไม่ได้จะทำโรงน้ำแข็งต่ออะไรเงี้ยค่ะอ่าเราก็เรียนเบนไปทางสายอื่นเลยแต่ทีนี้พอเอาเข้าจริงๆมันก็สุดท้ายต้องเข้ามากลับมาทำอยู่ดีเพราะว่า
อืม อืม อืม
พ่อกับแม่ก็ไม่ไหวแล้วค่ะทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็ก็ต้องมาต่อยอดอีกทีทีนี้การต่อยอดถ้าเราไม่มีความรู้เลยมันไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม
การการที่ สมมุติเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราเรียกช่างเราเรียกช่างเราไม่รู้เลยว่าช่างซ่อมถูกไหมจะเกิดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่ทำอยู่ที่อยู่แล้วมันดีอยู่ไหมอุปกรณ์ยังโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ให้เราเก่งตรงนี้มากขึ้นแล้วก็จัดการพลังงานแล้วก็ต้นทุนค่าไฟได้เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ
อืม อืมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จากที่พี่เห็นดูในช่วงก่อนอันนี้ที่ทางคุณวิรากรอยู่ในช่วงของปอโทเนี่ยก็มีเอ่อนิสิตของมอนเรศวรนี่แหละไปศึกษาดูงานโอ้โหโรงงานใหญ่มาก
อืม
คือเราบริหารจัดการเองหมดเลยไหมฮะหรือว่าเราก็มีทีมในการดูแลตรงนั้นของเราด้วย
จริงๆอ่าอ่าป๊าหรือพ่อหนูอะค่ะเป็นเป็นช่างเป็นช่างซ่อมเครื่องน้ำแข็งอยู่แล้วค่ะเขาก็จะมีความรู้ประมาณนึงค่ะแต่ก็จะมีบางอย่างที่โอเคอาจจะต้องเรียกช่างนอกเข้ามาช่วยดูช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยเบื้องต้นก็เป็นการบริหารจัดการเองภายในครอบครัวทั้งหมดค่ะซึ่งตัวมุกเองที่ตั้งแต่เรียนปอโทมาเข้ามาดูหลักๆคือต้นทุนค่าไฟค่ะ
อืม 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 อืม
อย่างตอนปอโทมุกลดค่าไฟของโรงงานไปได้ประมาณสองแสนต่อเดือนเลยค่ะ
อืม
จากการที่เราปรับนิดเดียวปรับแผนผลิตนิดเดียวเข้าใจ เข้าใจค่าไฟเข้าใจการกระชากของไฟว่าเราจะทำยังไงให้มันให้เครื่องจักรมันใช้ไฟน้อยที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้เราเหลือผลกำไรเยอะขึ้นในในโรงงานอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจในการเรียนปอโทของเรามากค่ะ
อืมพอจะเล่าจำความได้ไหมครับว่าแต่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงเราเสียค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่าไหร่แล้วเราไปปิดช่องโหว่มันตรงไหนจนทำให้มันลดค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเหลือเอ่อลดไปได้สองแสนต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากการที่อ่าน้ำแข็งอะค่ะพอหน้าร้อนจะขายดีมากๆโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ช่วงมีนาช่วงเมษาเนี่ยค่ะ ทีนี้ เรา เราก็ต้องเปิดเครื่องผลิตน้ำแข็งตามตามซับอ่าตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะทำให้อ่า ค่าใช้จ่ายของเครื่องผลิตอะค่ะสูงมากเพราะว่าค่าไฟค่ะของประเทศไทยเราหรือของอุตสาหกรรมที่ใช้จะเป็นใช้ ที โอ ยู ค่ะ ที โอ ยู คือจะมีช่วงที่ค่าไฟถูกคือช่วงกลางคืนค่ะสี่ทุ่มถึงเก้าโมงแต่ถ้าเราเปิดเครื่องผลิตน้ำแข็งสี่ทุ่มถึงเก้าโมงไม่มีทางพอเลยค่ะเราไม่มีขายลูกค้าแน่นอนลูกค้าหนีหมดทำให้เราต้องเปิดเก้าโมงถึงสี่ทุ่มแทนเก้าโมงถึงสี่ทุ่มเป็นช่วงที่ไฟราคาเกือบสองเท่าเลยค่ะของของราคาช่วงกลางคืน ทีเนี้ยค่ะเราต้องมา plan ว่าเราจะเปิดเครื่องน้ำแข็งยังไงให้ไหวอ่ารับรองรับออเดอร์ลูกค้าได้แต่ต้นทุนลดลงด้วยไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งก็เปิดลูกค้าสั่งก็เปิดเราทำแบบนั้นมาค่ะทีนี้เราได้ปรับแผนผลิตแล้วก็เรา
อืม
อ่ามีการปรับปรุงเครื่องอ่าอุปกรณ์เครื่องจักรที่บางตัวกินไฟมากเกินไปค่ะบางตัวควรจะอ่าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็วางแผนตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ปรับแผนการผลิตใหม่ค่ะทำให้แค่ปรับนิดๆหน่อยๆอะค่ะก็ได้ลดไปสองแสนบาทต่อเดือนเลยค่ะ
อืม
จากค่าไฟปกติที่โรงงานนะคะถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็คือแปดแสนเก้าแสนเลยค่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหกแสน
อืม อืม
ห้าแสนค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็เบื้องต้นเมื่อก่อนก็จะอยู่ที่ประมาณห้าแสนหกแสนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่แสนค่ะสี่แสนสี่แสนกว่าห้าแสนไม่เกินนี้ค่ะ
อืม อืมครับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการมาได้จนถึงในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็หลายๆท่านหากว่าเข้ามาที่มอนเรศวรตอนเช้าๆโอ้โหเขาเริ่มทำงานกันแล้วนะฮะสำหรับที่โรงงานมีรถที่เขามาส่งน้ำแข็งกันแล้วด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่าและในส่วนต่อไปเนี่ยพอเราเจอปัญหาเนาะทั้งเรื่องของปัญหาทางด้านการเรียนนะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาทางด้านการงานที่เราเอ่อรับช่วงต่ออยู่หรือว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ต่ออยู่เนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เราผ่านพวกสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาได้ยังไงอะครับ
ปัญหาของพอเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ค่ะสิ่งที่กระทบที่สุดคือพนักงานเราค่ะ <laughs> พนักงานเราจะเปลี่ยนรูทีนการทำงานไปค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ให้เขา ทำงานเหมือนเดิมที่ เปิดเปิดเปิดแล้วก็เอาใส่ตู้ไปขายอะไรเงี้ยค่ะเรามีการวางแผนวางแผนเพิ่มแล้วก็มีการ
อืม
เพิ่มห้องเย็นขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกักเก็บตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือพอเป็นการเก็บห้องเย็นเนี้ยค่ะก็จะมีส่วนที่ละลายเหมือนกันทำให้เราต้องเติมเราต้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ การวางแผนในการขนส่งอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องวางแผนใหม่หมดมันก็ปรับไปตามหน้างานอีกทีนึงเลยอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องควบคู่ไปกับการการเรียนก็คือพอเราได้ทำของโรงงานเลยอะค่ะมันก็เลยควบคู่กันไปแล้วก็พัฒนาไปได้ค่ะมากกว่าค่ะ
อืมครับ เราเคยแบบว่ามีการคุยกับคุณพ่อแบบเป็นการส่วนตัวบ้างไหมครับว่าเนี่ย พ่อเองก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ แล้วเราก็เพิ่งมาเรียนเพิ่งมาศึกษาจะมันจะช่วยกันได้จริงๆเหรออะไรเขาแบบมีความคิดอะไรตรงนี้อยู่ในเบื้องต้นบ้างไหมฮะตอนนั้น
ใช่เขาก็บอกว่าเขาก็มองว่าอ่าความรู้มันก็ส่วนหนึ่งค่ะการเจอหน้างานจริงมันจะมันจะแบบอีกแบบหนึ่งเราก็บอกว่าจริงๆมันใช้คู่กันได้ค่ะแล้วเราก็ทำให้เขาเห็นว่ามันได้จริงๆเราเอาความรู้มาใช้ลดไปได้เท่าไหร่เราเพิ่มกำไร ขึ้นมาได้เดือนละเป็นแสนเนี้ยค่ะเพียงเพราะเราเอาความรู้มาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางบาง
อืม อืม
บางคนเขาอาจจะมองว่าอ่ามันติดวิชาการเกินไปทฤษฎีเยอะไปหน้างานจริงมันไม่ได้จริงๆ
อืม
จริงๆมันต้องใช้ควบคู่กันไปค่ะถ้าเราไม่มีความรู้เลยไม่มีทางที่จะทำได้โอเคมันขายได้ผลิตออกมาได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผลกำไรมัน มันมันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่เราทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราเราช่วยเราช่วยลดเราช่วยเพิ่มตรงนั้นได้เยอะค่ะ
อืมครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ คอยแนะนำคือเราเสียแค่ค่าเทอมเหมือนได้ consult ฟรีมาฟรีๆเลยค่ะ <laughs> ตามตามหลักของมอเลยค่ะมอก็เป็นอ่า University of Entrepreneur Society อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตอบโจทย์ค่ะตอบโจทย์กับทางมอแน่นอนค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วเราได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคงจะต้องเคร่งครัดกันน่าดูเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้คือแบบเรา fix ในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเราเคร่งครัดยังไงบ้างไหมฮะ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องแบบว่าเอ่อรายจ่ายเราจ่ายไปเท่านี้รายรับเราได้มาเท่านี้การจดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ๋อ อย่างอย่างเรื่องตัวการที่เราจะเปิดเครื่อง plan เราอะค่ะเราเคร่งเคร่งมากขึ้นมากๆไม่ใช่ว่าจะเปิดสี่ทุ่มปิดเก้าโมงอะไรเงี้ยค่ะเราจะดูออเดอร์ก่อนค่ะพนักงานทุกคนก็จะมีออเดอร์ที่เขาขอมาว่าคันนี้เขาจะขอน้ำแข็งเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะออเดอร์แล้วมาดูว่าเราจะเปิดกี่ชั่วโมงคุ้มค่าที่สุดเผื่อไว้ไม่พออีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเปิดเปิดตามไม่ให้ให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้
อืม
เพราะว่าน้ำแข็งอะค่ะพอออกมาแล้วปุ๊บเราไม่สามารถ ทำให้มันกลับไป พอละลายปุ๊บก็จบเลยมันมันก็ต้องผลิตใหม่อะไรเงี้ยค่ะต้นทุนมันเลย
ก็คือละลาย
มันมี loss หรือว่า waste อย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ถ้าเราลดตรงนั้นได้ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ที่จะทำให้เกิดผลกำไรเยอะขึ้นค่ะ
อืมครับถ้าหากว่าเราไปศึกษาดูข้อมูลต่างๆคือแบบการทำวิจัยอะไรต่างๆเราก็ต้องมีการทำบทที่หนึ่งที่มาความ
ใช่ใช่
ความเป็นมาเรื่องของทบทวนวรรณกรรมอะไรต่างๆการทำโรงงานน้ำแข็งอะไรต่างๆเหล่านี้ครับแล้วก็ของเราเนี่ยอันนี้มันอยู่ในชุมชนด้วยไหมครับเราต้องศึกษาด้วยไหมครับว่าพอเรามีการตั้งโรงงานน้ำแข็งตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมาจนปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องดูแลคนในชุมชนหรือว่าดูแลเรื่องของความปลอดภัยอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ก่อนตั้งโรงงานเนี่ยค่ะเราต้องไปดูชุมชนก่อนอันดับแรกเลยค่ะว่า อ่าเดือดถ้าเราเปิดโรงงานอย่างนี้เดือดร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางโรงงานก่อนที่จะตั้งโรงงานก็ไปเลือกพื้นที่ที่อ่ะชุมชนค่อนข้างน้อยไม่มีไม่มีบ้านเรือนอาศัยแถวนั้นเพราะว่าเวลาแอมโมเนียมันร่วงจริงมันอันตรายต่อคนค่ะก็เลือกที่ไกลจากชุมชนแต่ว่าเราก็เสียเวลาขับรถเข้าไปในเมืองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อลดผลกระทบมากที่สุดค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วการทำงาน การเรียนแบบนี้ เรามีเวลาผ่อนคลายของตัว เองอยู่บ้างไหม อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
จริงๆก็มุกไม่ได้ทำแค่โรงน้ำแข็งค่ะก็มีทำธุรกิจโรงแรมหมาด้วยค่ะโรงแรมน้องหมาน้องแมวค่ะก็
อืม อ๋อ พูดได้เลยนะครับ
เป็นช่วงที่ผ่อนคลายค่ะว่า <laughs> มันมันเล่นกับหมากับแมวมันก็สนุกอะไรเงี้ยค่ะได้ดูแลเขาได้ได้วิ่งเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เปิดอยู่แถวมอนอเหมือนกันค่ะก็พาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวได้ค่ะ
เหรอครับ อืม ชื่อร้านอยู่ตรงประตูไหน
ใช่
อะไรยังไง ซอกตรอกซอยไหน?
ก็มีโรงแรมมีสองที่นะคะ ชื่อ The Petto House ค่ะ อยู่ตรงหมู่บ้านพีพีการ์เด้นตรงสะพานคู่เนี่ยค่ะ แล้วก็
อืม
อีกที่หนึ่งชื่อดีด็อกแลนด์ค่ะ อยู่เลียบคลองชลก็มองเวลาขับเข้ามามองมองตรงข้ามก็จะเห็นค่ะเป็นเป็นคาเฟ่สีขาวๆอะค่ะมีประตูสีเขียวๆอยู่ใช่ค่ะ
อืม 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 นะครับ โอ้โฮ เรียกว่านี่ก็ถือว่าเป็นส่วนของการผ่อนคลายได้เลยทีเดียวนะครับ ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับอา
<laughs> ใช่ค่ะ
ใน หลังจากนี้ไปเนี่ยเราแบบคิดว่าจะทำ อ่า ทางด้านนี้ไปเรื่อย ๆ ไหมครับ หรือว่ามีการวางแผนอะไรหลังจากนี้อีกบ้างไหมครับ?
ก็ ทางโรงน้ำแข็งอะค่ะก็ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะอยู่ตัวก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่อยากจะต่อยอดเพิ่มคืออยากทำเป็นเรื่อง consult ด้านพลังงานค่ะเพราะเรามีความรู้ความเข้าใจทางด้านพลังงานของโรงน้ำแข็งแล้วแล้วก็การปรับแผนผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ช่วยลดต้นทุนของโรงงานผลิตน้ำแข็งอื่นๆที่ตอนนี้อาจจะต้องรับค่าไฟที่ค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินกินเขาเรียกว่ากินต้นทุนไปประมาณ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืม
ของการผลิตเนี้ยค่ะค่าไฟก็ค่อนข้างสูงก็จะต่อยอดเรื่องนั้นแล้วก็ปาเองก็เป็นช่างเนี่ยค่ะก็มีรับติดตั้งเครื่องผลิตน้ำแข็งอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ test ระบบแล้วก็
อืม อืม อืม
test อุปกรณ์ได้เงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นการต่อยอดที่เราเรียนด้วยแล้วก็ประกอบกับปาเป็นช่างด้วยแล้วก็มีอาจารย์คอยช่วยด้วยใช่ค่ะ
อืม อืม ครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ อ่า มีสิ่งไหนที่อยากจะฝากถึงคนที่เรียนอยู่ทางด้านนี้บ้าง แบบเป็นการให้กำลังใจเขา
อืม
พอเจออะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ลองใช้แนวทางนี้ดู อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในแนว
อ๋อ
แนวทางเรา
สำหรับที่สำหรับใครนะคะที่กำลังเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าต่อปริญญาเอกหรือว่าเรียนทางด้านนี้อยู่เงี้ยค่ะอันดับแรกเลยอยากให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะว่าอยากทำอะไร
อืม
แล้วเราศึกษาจริงๆเดี๋ยวนี้มันศึกษาค่อนข้างง่ายด้วยด้วยมี ChatGPT เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเราได้เยอะมากแล้วก็ การการศึกษาค่ะการที่เราเรียนครั้งเนี้ยค่ะสามารถต่อยอดได้จริงมันจะทำให้ทำให้เราอะค่ะผ่านผ่านการเรียนไปได้แล้วก็จบจบไปได้อย่างคือมุกจบค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ
อืม
เพราะว่าเราแบบชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าเราอยากทำอะไรอยากอยากต่อยอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
แล้วก็สำหรับ การคนที่เรียนทางด้านนี้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าอยากโคกับผู้ประกอบการอะไรเงี้ยค่ะก็สิ่งที่ต้องคุยกับผู้ประกอบการเลยคือเรื่องต้นทุน
อืม
การลงทุนการคืนทุนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าทุกอย่างที่มุกทำมีตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์หมดเลยค่ะวิเคราะห์ทางการเงินว่าคุ้มค่าไหม
อืม อืม
ทำจริงแล้วต้องลงทุนขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นการช่วยตัดสินใจของผู้ประกอบการค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะมุกมีเครือข่ายผู้ประกอบการที่ค่อนข้างเยอะสนใจด้านไหนก็บอกมุกได้มุกติดต่อให้ได้ค่ะมีทั้งโรงงานน้ำตาลโรงงานกล้วยตากโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งอะไรเงี้ยค่ะมุกมีเครือข่ายของคนกลุ่มนี้เยอะค่ะก็
อืม อืม อืม
ติดต่อมาได้คุยกันได้ค่ะ
อืม เอ๊ะ ช่วงนี้มันมาเรื่องของ Trend เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฟฟ้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นทางด้านโรงงานน้ำแข็งเนี่ย คือมันจะไปทางด้านนั้นได้ไหม หรือว่ามันต้องเป็นพลังงานไฟฟ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
น้องมุกมองยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆของของโรงงานผลิตน้ำแข็งอะค่ะด้วยถ้าถ้าจะเอาพลังงานมาใช้ก็อย่างที่ฮิตฮิตขั้นตอนนี้เป็นที่นิยมก็คือพลังงานโซลาร์เซลล์
อืม
หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะจริงๆแล้วด้วยโครงสร้างค่าไฟของประเทศอะค่ะต้องบอกว่า เป็นไฟถูกช่วงกลางคืนทำให้ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เขาก็จะเลี่ยงไปผลิตกลางคืน
อืม
ทำให้ไฟโซล่าร์ช่วงกลางวันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยถ้าเป็นระบบแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างยังราคาสูงอยู่
อืม
ถ้าจะนำ พวกพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้อย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำเป็นครัวห้องเย็นกับเก็บน้ำแข็งค่ะช่วงโรงงานผลิตแช่แข็งที่เขาใช้ห้องเย็นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆห้องเย็นนี่ถูกใช้เยอะมากเลยนะคะแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ เอาโซล่ามาใช้อย่างเงี้ยค่ะจะช่วยลดไฟกลางวันได้อีกมหาศาลเหมือนกันค่ะ
อืม ที่มันผ่านมามีคนมาขอคำปรึกษาเราในประเด็นไหนเป็นหลักหรือบ่อยๆบ้างไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็มี ก็เอาคงเอาค่าไฟมาให้ดูค่ะของโรงงานว่าใช้ประมาณไหนปรับตรงไหนได้บ้างมีของโรงแรมด้วยนะคะโรงแรมก็มีแล้วก็มีโรงน้ำแข็งด้วยกันก็มีค่ะแล้วก็การคิดต้นทุนเชิงพลังงานอะไรเงี้ยค่ะก็มีก็มีเข้ามาให้ช่วยให้ช่วยคิดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือในรายวิชาทางด้านวิทยเอ่อวิศวกรรมเครื่องกลอะไรเหล่านี้คือเขาสอนพวกเศรษฐศาสตร์ควบคู่ไปหรือว่าน้องมุกเองหรือว่าคุณวิรากรเองไปศึกษาเพิ่มเติมทางด้านนี้ทางด้านเศรษฐศาสตร์อะไรแนวเนี้ย
ทางมอมีวิชานี้ด้วยค่ะเป็น
นะฮะ
เศรษฐศาสตร์เชิงวิศวกรรมค่ะก็จะเน้นการลงทุนเครื่องจักรการลงทุนการพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็คำนวณพวกวิเคราะห์ต้นทุน payback period อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อให้แบบผู้ประกอบการเขาตัดสินใจง่ายขึ้นมุกลงวิชานี้อันแรกเลยค่ะ <laughs> ชอบมากชอบมากแล้วก็ทำให้เราเราเหมือนว่าเราจะทำอะไร
เหรอฮะ
คือมันต้องอยู่ในความเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลงทุนได้จริงทำได้จริงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเน้นเรื่องนี้มากค่ะ
อืม อืมแสดงว่าเราต้องมีเราต้องเก่งทางด้านอ่าคณิตศาสตร์อะไรด้วยไหมครับพวกเศรษฐศาสตร์อะไรเหล่าเหล่านี้ฮะ
ค่ะก็มุกเป็นติวเตอร์คณิตนะคะ
เออ <laughs> โอ้โหทำหลายอย่างเลยอะ
เป็นติวเตอร์คณิตเป็นฟิสิกส์ เคยเคยสอนเคยสอนแบบไปสอนตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปสอนเป็นแบบเขาเรียกว่าไปอาสาค่ะแล้วก็ มีติวตามโรงเรียนเชิญไปติวโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีสอนเด็กวิศวะที่นี่ด้วยเด็กวิทยาที่นี่ด้วยศึกษาที่นี่ด้วยเป็นคณิตศาสตร์เบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เราก็จะชอบเก็บตัวเลขประมาณนึง <laughs> ใช่ค่ะเก็บสถิติอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ คอยสังเกตข้อมูลมากกว่าค่ะ
อืม โอเคนะครับผมวันนี้ได้คุยกันหลากหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นอ่าสิ่งต่างๆนะครับที่ได้จากการเรียนการสอนเนอะแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณอ่าคุณมุกหรือว่าคุณวิรากรมีบุญนะครับซึ่งมาพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วก็เป็นนิสิตระดับปริญญาเอกนะครับทางสาขาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้กันด้วยนะครับหากว่ามีอะไรที่อยากจะเอ่อขอคำปรึกษาได้ก็ติดต่อคุณนุกได้มีช่องทางไหนให้ติดต่อได้บ้างไหมครับ
ก็ถ้าติดต่อมาทางเพจโรงน้ำแข็งมีบุญไอก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้หรือติดต่อทางคณะก็ได้ค่ะได้ได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็อ่าหรือติดต่อฝากน้องหมาน้องแมวทาง The Petto House และ ดี Dog Land ก็ได้ค่ะ
ครับ
<laughs> ได้หลายช่องทางเลยค่ะ
ครับคุณผู้ฟังอยากจะไปช่องทางไหนเลือกได้เลยมีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ร่วมให้ข้อมูลกับทางรายการแล้วก็สละเวลามาพูดคุยในวันนี้วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ